เริ่มปั่นจักรยานเสือหมอบแล้วเจ็บมือจังทำยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack สำหรับคลิปนี้ผมมาตอบคำถามจากทางบ้านที่ว่าพี่ครับผมเพิ่งปั่นจักรยานเสือหมอบได้ 2-3 วันผมเจ็บอุ้งมือจังเลย มันทำยังไงแก้ไขยังไงได้นะครับก็คือขั้นแรกนะครับก็คือว่าเราเนี่ยเพิ่งจะมาปั่นจักรยานเสือหมอบนะครับเราอาจจะไม่ชินนะครับร่างกายเนี่ยอาจจะยังไม่ชินกับท่าการปั่นเพราะว่าท่าในการปั่นจักรยานเสือหมอบเนี่ยตัวเราเนี่ยค่อนข้างจะโน้มมาด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่อุ้งมือของเรานะครับซึ่งเวลาที่เราปั่นใหม่ๆเราไม่เคยกับท่านี้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยเจ็บมือได้ก็คือวิธีแก้ก็คือว่าลองปั่นไปเรื่อยๆครับสักพักหนึ่งนะครับอาการนี้อาจจะหายไปเมื่อร่างกายของเราชินนะครับผม และข้อที่2นะครับถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับหาถุงมือจักรยานมาใส่นะครับ อย่าเอาผมเป็นตัวอย่างนะ <laughs> ผมเนี่ยไม่ได้ใส่ถุงมือมานานแล้วนะครับเพราะว่า ผมถนัดแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็คือว่ามือของเราเนี่ยยังไม่ชินนะครับกับแฮนด์จักรยานเสือหมอบเพราะนั้นเนี่ยในการที่เราใส่ถุงมือนะครับที่ถุงมือนะครับตรงฝ่ามือเนี่ยก็จะมีเจล มารองรับอุ้งมือของเราไว้นะครับเวลาที่เราจับแฮนด์เนี่ยมันก็ช่วยลดแรงกระแทกกระเทือนเวลาที่เราขี่ไปนะครับมันก็อาจจะช่วยลดอาการเจ็บอุ้งมือของคุณได้นะครับผมแล้วก็อีกประโยชน์หนึ่งของถุงมือนะครับหลายๆท่านบอกว่าควรจะต้องใส่ถุงมือเอาไว้นะครับเพราะว่าเวลาที่สมมุติว่าเราจักรยานล้มนะครับเวลาเราจักรยานล้มเนี่ยมือของเราเนี่ยจะไปยันพื้นนะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้มือของเราเนี่ยบาดเจ็บได้นะครับผมก็เคยมาแล้วนะ <laughs> แต่ว่าผมยังไม่เข็ดนะครับก็เลยไม่ได้ใส่นะครับผมโอเค และคราวนี้นะครับ เราลองนะครับลองปั่นสักพักหนึ่งแล้วนะครับใส่ถุงมือแล้วเอ๊ะมันยังไม่หายนะครับก็ต้องมาดูเรื่องการทำ fitting ของจักรยานของเรานะครับซึ่งการทำ fitting มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับเบาะอาจจะสูงไปต่ำไปอะไรก็ไม่รู้นะครับรถอาจจะถูกไซส์ไม่ถูกไซส์อันนี้เราต้องเช็คนะครับเพราะว่าถ้าแบบลองพยายามแก้ปัญหาแล้วเอ๊ะมันไม่หายเจ็บมือก็แสดงว่า fitting เนี่ยน่าจะแบบยังไม่ลงตัวนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องลองทำ fitting ดูผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับคลิกที่ลิงก์ดูได้นะครับผมและก่อนจากกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะสังเกตนะครับผมมีแว่นใหม่อีกแล้วนะครับ <laughs> เป็นแว่นใหม่จากไลโปรนะครับรุ่น LP 003 ตัวนี้นะครับผมลองเอามาใส่ดูทีแรกก็ว่ามันเบาๆนะครับผมก็เลยไปลองสอบถามไลโปรเขาดูนะครับว่าแว่นตัวนี้มันมีพิเศษอะไรขั้นแรกนะครับก็คือเลนส์นะครับเป็นเลนส์ polarized นะครับเพราะนั้นเนี่ยจะช่วยตัดแสงสะท้อนทำให้เราเนี่ยใส่ได้อย่างสบายตาเวลาเจอแดดจ้าๆนะครับและวันนี้เนี่ย ผมก็มาลองอีกว่าเอ๊ะแว่นเล็กๆแบบนี้นะครับ มันจะกันลมดีไหมนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราใส่แว่นจักรยานนะครับส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าใหญ่ๆบางทีมันก็ดูแบบอวกาศอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยลองเอาแว่นอันนี้มาใส่นะครับว่าเอ๊ะมันจะกันลมได้ไหมก็สรุปว่ามันก็กันลมได้นะครับโดยเฉพาะหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนเนี่ยเวลาที่เราใส่แว่นใหญ่ๆที่มันไม่มีรูระบายอากาศครับมันจะเกิดแบบว่าฝ้าและเหงื่อสะสมเหงื่อนี่ไหลฝ้าเป็นขึ้นเลยนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับเหงื่อเราเนี่ยออกมานะครับแล้วก็เวลาที่แว่นมันใหญ่เนี่ยมันก็ทำให้แบบกักเก็บไอ้ตัวเหงื่อตัวความชื้นเอาไว้นะครับมันก็เรียกว่าทรมานบางทีเหงื่อไหลเข้าตาด้วยนะครับก็คราวนี้เพราะแว่นตัวนี้นะครับตะกี้เนี่ยทำเส้นหนักๆเลยนะครับเหงื่อมันก็เรียกว่า ไอ้ด้านข้างๆเนี่ยมันก็แบบไม่มาสะสมนะครับเพราะว่าลมมันก็พัดออกไปได้นะครับก็เรียกว่าอันนี้เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษของแว่นอันนี้นะครับก็คือว่าเขาเนี่ยไม่มีชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กเลยนะครับไม่มีชิ้นส่วนที่เป็นโลหะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เรียกว่าปลอดภัยมากนะครับเวลาที่เราใส่แล้วเล่นกีฬาคือทางไลฟ์โปรเนี่ยครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องแว่นตานะครับเพราะนั้นเนี่ยแว่นของเขาแต่ละรุ่นเขามีการคิดค้นมาแล้วนะครับว่า แบบไหนที่มันจะเหมาะกับการใช้งานนะครับเพราะนั้นเนี่ยคือเรียกว่าเขาพิถีพิถันมากนะครับในการออกแว่นแต่ละรุ่นออกมานะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับแว่นอันนี้ราคา950 บาทนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook ไลฟ์โปรไทยแลนด์ได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปั่นจักรยานนะครับสามารถทิ้งเอาไว้ที่คอมเมนต์นี้ได้แล้วผมก็จะมาทำคลิปตอบให้แบบนี้เช่นเคยนะครับผมโอเคก่อนจากกันไปนะครับฝากไว้กับร้าน Training with Jack นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ ดูแลจักรยานและล่าสุดเรามีเพิ่มครับผ้าพันแฮนด์จักรยานเสือหมอบเป็นผ้าพันแฮนด์คุณภาพดีผลิตในไต้หวันนะครับผม สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ครับมีทั้งใน Shopee และใน Lazada และก่อนจากกันไปนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนเพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเราก็จะได้ติดตามกันได้อย่างทันทีสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ